เราซื้อออนไลน์ เราเห็นอะไรบ้างคะ รูปภาพเราได้กลิ่นไหมคะ ไม่ได้กลิ่น เราเห็นแต่ว่าแพคเกจิ้งสวยไหม เขาลดราคาหรือเปล่า แล้วก็ มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะคะแต่วันนี้ก็อยากจะมาบอกให้ฟังว่า จากที่ฟังเปิ้ลเนี่ยแล้วพอเราได้ไปทำกิจกรรมได้มีโอกาสไปกินข้าวได้มีโอกาสพักเนี่ยเราจะเข้าใจในคอนเซ็ปต์ว่าจริงๆคอนเซ็ปต์ของไร่รื่นรมย์ก็คือการที่จะโปรโมทในเรื่องของ Organic Lifestyle นะคะก็จะเปิดรูปให้ดู ถัดไปค่ะ เมื่อกี้ ถัดไป เอาคอมมาดิ แล้วก็พอในรูปของ Organic Lifestyle เนี่ยอันนี้เป็นเหมือน รูปภาพรวมที่เราอยากให้เห็นว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็น เมนู signature ของที่ไร่นะคะมีใครเห็นอะไรบ้างคะ
เห็นไข่แดงไข่ขาว
ไข่ค่ะอันนั้นเป็นไข่เค็มนะคะแล้วมีอะไรอีกคะ
ข้าว ดอกอัญชัน สับปะรด ผัก
มีทั้งดอกไม้มีทั้งสมุนไพร มีทั้ง ผักไข่ข้าวนะคะอย่างที่บอกว่าที่นี่เริ่มต้นจากการเป็นฟาร์ม อินทรีย์ เราก็เลยอยากจะสื่อสารเรื่องราวทุกอย่างที่เราทำเนี่ยให้ทุกคนเข้าใจว่าจริงๆแล้วคำว่าออร์แกนิกเนี่ยเราหมายถึงอะไรอันนี้เป็นภาพรวมของคำว่า organic lifestyle ก็คือการหาจุดสมดุลในชีวิตให้เจอ บางคนชอบกิน อย่างใดอย่างหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วร่างกายของเราเนี่ย ต้องการองค์รวมดังนั้นต้องการความหลากหลายทางธรรมชาติอย่างหนึ่งไม่ได้แต่การที่จะเกิดทำให้ระบบนิเวศมันสมดุลเนี่ยมันต้องมีทั้งผักทั้ง ไข่มีองค์ประกอบทั้งหมดและสุดท้ายตรงกลางก็คือมีข้าวเพราะเราทานข้าวดังนั้นภาพเราอยากให้ทุกคนเห็นก่อนว่ามันคือ ความสมดุล ก็เลยบอกว่าเปิ้ลเริ่มต้นจากเป้าหมายค่ะเป้าหมายของเปิ้ลในการทำที่นี่ก็คือการที่จะพัฒนาชุมชนผ่านทางธุรกิจและในขณะเดียวกันเราต้องการโปรโมทเรื่อง Organic Lifestyle ให้คนทั่วไปได้เข้าถึงได้ ดังนั้นเนี่ยถ้าเราลองคิดดูว่าเราจะทำให้เขาเข้าถึง เกษตรอินทรีย์ได้ง่ายที่สุดทำอะไรได้บ้างคะ
เข้ามาเรียนรู้
ง่ายกว่านั้นอีกค่ะ เริ่มต้นจากการกิน เริ่มต้นจากการกินในที่นี้คือ เราอาจจะมองว่าเฮ้ย ทำยังไงให้มันดูหน้าตา น่ากินก่อน สีสันเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันคือวัตถุดิบที่ง่ายๆทั้งหมดเลยเชื่อว่าทุกคนมี แต่เราเอาการจัดการวางเรียงกันและ ใส่เรื่องราวเข้าไป ให้เขาก็สงสัยว่าเฮ้ยเขาจัดวางแบบนี้เพื่ออะไรและเรามีเรื่องราวเบื้องหลังในการบอกให้รู้ว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปเนี่ย ของการจัดเนี่ยมันไม่ได้จัดเพื่อสวยงามนะแต่เราต้องการจัดให้เห็นถึงองค์ประกอบของความสมดุลในเกษตรอินทรีย์เหมือนการรวมเอาฟาร์มอินทรีย์เนี่ยมาไว้ในจานจานนึง ให้เห็นภาพว่าจริงๆแล้วมันจะเกิดความสมดุลถ้าเรามีหลักการ นะคะต่อไปค่ะ ภาพ ผัก อันนี้ไม่ทราบว่าทราบไหมคะว่าเป็นผักอะไร จิงจูฉ่ายปกติเราอยู่รู้จักกันในไหนคะ
ต้มเลือดหมู
ต้มเลือดหมูไม่ใช่ ไม่มี
มีแต่ทำผักใส่แกงจืดใส่อะไร
นะคะ โอเคค่ะภาพต่อไปที่นี่เราไม่มีเมนู ต้มเลือดหมู แต่ที่นี่เรามีเป็น เค้กจิงจูฉ่ายกล้วยตาก ที่นี่เรามีเป็นเมนูจิงจูฉ่ายมะนาว เรามีเป็นเมนูไอศครีมจิงจูฉ่าย สามารถไปชิมหน้าตู้ไอศครีมได้นะคะ และอยากจะบอกว่าการที่เราจะคิดที่จะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งในการให้คนมาท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามเนี่ยอย่างแรกคือเราต้องให้เขาได้เจอกับประสบการณ์ใหม่ ประสบการณ์เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วปัญหาว่า แล้วเค้กจิงจูฉ่ายมันจะทำให้เขามีส่วนร่วมในประสบการณ์ได้ยังไง เคยทานไหมคะเค้กจิงจูฉ่าย
ไม่เคย
เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ย เอาเค้กผักมันจะอร่อยได้ยังไงดังนั้นเขาต้องเริ่มจากความกล้าแล้วค่ะว่าฉันจะกล้าที่จะสั่งไหม ฉันกล้าที่จะกินไหมพอทุกคนกินเสร็จปั๊บ ประสบการณ์ใหม่เกิดขึ้นมาค่ะเฮ้ยทำไมรสชาติเหมือนชาเขียวเลย เพราะพอจิงจูฉ่ายแปรรูปเป็นแบบแห้งออกมามันคือรสชาติชาเขียวหรือมัทฉะเลย ถึงบอกว่าอยากให้ลอง ดังนั้นมันคือการเปิดประสบการณ์ใหม่ แม้ว่าจะเป็นการกินการอยู่การทำอะไรก็ตามตั้งแต่เขาก้าวเข้ามา ในพื้นที่ของเรา นั่นคือการสร้างประสบการณ์ มันไม่ใช่ที่กิจกรรมมัดย้อมที่เราจะไป มันไม่ใช่ที่กิจกรรมใดกิจกรรมหนึ่งแต่มันคือภาพรวมทั้งหมดที่เราจะต้องคิดก่อนว่า เป้าหมายของที่พักของเราหรือเป้าหมายของเราเนี่ย เราต้องการอยากให้เขาเจอ พบและได้อะไรกลับไป ไม่ใช่เป็นกิจกรรมที่ฆ่าเวลาไปวันๆที่เขา มาอยู่กับเรา 24 ชั่วโมงเราหาอะไรให้เขาทำดังนั้นเนี่ยการที่เราหากิจกรรมอะไรให้เขาทำเฉยๆเนี่ย มันก็จะเป็นกิจกรรมที่ฉาบฉวยมันก็จะไม่เป็นกิจกรรมที่เขาเห็นถึงคุณค่าของ ตรงนั้น ที่เขาอยากจะไป ยกตัวอย่างนะคะเพราะว่าอย่างกิมจูฉ่ายเนี่ยคนมาที่นี่แล้วไม่ได้กินกิมจูฉ่าย เหมือนมาไม่ถึง เฮ้ยคุณมาที่ไร่รื่นรมย์ได้กิน